สวัสดีครับ The Story Shot Podcast ผมน็อตวัชรินทร์อันเวศครับ วันนี้ผมเอาบทความมาจากเพจลงทุนแมนนะครับ เป็นบทความที่พูดถึงบริษัทหนึ่งนะครับที่สามารถ เติบโตไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็กลับมาล่มสลายในที่สุดเนี่ยภายในเวลา 274 ปีนะครับ บริษัทนี้มีชื่อว่าบริษัท British East India นะครับ เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นจากการร่วมทุนระหว่างพ่อค้าและก็ชนชั้นสูงในประเทศอังกฤษนะครับ ตั้งแต่ปีคศ 1600 นะครับ ผ่านการพระราชทานตราตั้งบริษัทเนี่ยนะครับ โดยสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1 โดยบริษัทนี้เนี่ยครับมีลักษณะธุรกิจก็คือการเดินเรือไปยังประเทศแถบตะวันออกนะครับ ซึ่งประเทศแรกก็คือประเทศอินเดีย โดยบริษัทนี้เนี่ยจะเข้าไปหาซื้อสินค้านะครับ เพื่อนำกลับมาขายที่ประเทศตัวเองนะครับ ซึ่งก็คือประเทศอังกฤษ รวมถึง หลายประเทศนะครับในแถบยุโรปด้วยนะครับ ก็ เอาไปขายให้โซนแถวนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย บริษัท British East India นะครับก็ ไม่ได้เพียงแค่จะหาสินค้าเพื่อนำเข้ามาตีตลาดแถวนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวบริษัทเนี่ยนะครับก็มีแนวคิดที่จะผูกขาดสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสร้างกำไรสูงสุดให้กับบริษัทด้วย โดยจากการผูกขาดสินค้าเนี่ยนะครับ บริษัท British East India เนี่ยจำเป็นต้องควบคุมเส้นทางการค้าที่สำคัญให้ได้ก่อน ซึ่งในสมัยนั้นก็คือเส้นทางเดินเรือ นะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ อำนาจนะครับในการผลักดันสินค้าเนี่ยให้เป็นที่รู้จักของชาวตะวันตกนะครับ เพื่อให้สินค้าเนี่ย นำเข้ามาขายกลายเป็นสินค้าที่ คนทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยครับขาดไม่ได้จำเป็นต้องใช้อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับตัวบริษัทเนี่ยสามารถ ทำได้อย่างง่ายดายเพราะได้รับการสนับสนุนการ support เนี่ยครับจากทางรัฐบาลอยู่ตลอด จนมาถึงช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ บริษัท British East India เนี่ยก็ได้เริ่มเข้าไปล่าอาณานิคมบริเวณที่เขาเรียกว่าอนุทวีปอินเดียนะครับ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ประเทศอินเดียไปจนถึงหมู่เกาะอินโดนีเซีย ขออภัยครับไปจนถึงหมู่เกาะอินโดนีเซียเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยอนุทวีปอินเดียเนี่ยนะครับถือเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่สำคัญ เช่น ผ้าฝ้ายอินเดียนะครับ เครื่องเทศรวมไปถึงแรงงานทาสที่ราคาถูกมากๆด้วยในช่วงนั้นนะครับ และด้วยความที่ ตัวสินค้าผ้าฝ้ายอินเดียเนี่ยนะครับมีลักษณะพิเศษคือมีน้ำหนักเบา ทำความสะอาดได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ราคาถูกเนี่ยทำให้ตัวบริษัทเนี่ยนะครับ จึงได้ไอเดียที่จะผลักดันให้คนอังกฤษเนี่ยนะครับหันมาใช้ผ้าฝ้ายอินเดียนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในสมัยนั้นเนี่ยถือเป็นสินค้าที่แปลกใหม่นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยมีชาวอังกฤษคนไหนเนี่ยได้รู้จักได้ใช้มาก่อนนะครับ ทางบริษัทก็เลยได้ใช้วิธีการโฆษณาเนี่ยครับเพื่อบ่งบอกถึงสรรพคุณนะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับสินค้าดั้งเดิมอย่างเช่นผ้าขนแกะเนี่ยนะครับที่เป็นที่นิยมใช้กันในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นนะครับ โดยทางบริษัทเนี่ยได้อ้างว่าผ้าฝ้ายจากอินเดียนะครับดีกว่าแล้วก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆด้วยนะครับ แล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยครับก็ได้เสนอกับชาวอังกฤษว่าผ้าฝ้ายอินเดียเนี่ยครับยังสามารถใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับเครื่องแต่งกายผ้าเช็ดหน้านะครับไปจนถึงผ้าปูเตียงซึ่งเอาง่ายๆก็คือมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากนะครับ เลยทำให้ชาวอังกฤษเนี่ยนะครับเริ่มหันมาให้ความสนใจกับผ้าฝ้ายอินเดียมากขึ้นนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็ได้กลายเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในประเทศอังกฤษจนได้นะครับ และด้วยความที่บริษัท British East India เนี่ยก็มีพันธมิตรเป็นรัฐบาลนะครับ ทางบริษัทก็เลยได้มีอำนาจการปกครองเนี่ยครับกองกำลังเรือของอังกฤษภายในประเทศอินเดียด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่า บริษัทเนี่ยครับสามารถ ที่จะกีดกันบริษัทเดินเรือเจ้าอื่นเนี่ย จนบริษัทตัวเองเนี่ยครับสามารถทำกำไรได้มหาศาลเลยเพราะว่า ไม่มีคู่แข่งใดๆมาแข่งได้เลยนะครับถูกกีดกันไปแล้วเรียบร้อย มันเลยทำให้ บริษัท British East India เนี่ยครับเข้ามาสู่ยุครุ่งเรืองของบริษัทเนี่ยนะครับจนในช่วงนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยBritish East India เนี่ยก็ถือเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับบริษัทก็ยังหาแหล่งผลิตสินค้าอื่นๆนะครับที่เหมือนกับผ้าฝ้ายอินเดียนะครับเพื่อนำไปขายทำกำไรต่อที่อังกฤษแล้วก็ประเทศแถบยุโรปตะวันตกนะครับเช่นเครื่องเทศ ใบชาอินเดียนะครับสีย้อมผ้าเกลือแล้วก็ดินประสิวนะครับ แล้ว เมื่ออำนาจของทางกองเรือจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยนะครับได้ขยายอาณาเขตเข้าไปสู่ บริเวณเอเชียตะวันออกนะครับแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทางบริษัท British East India เนี่ยก็ได้นำกองกำลังทหารอังกฤษนะครับมาควบคุมเส้นทางเดินเรือนะครับในอาณาเขตที่ขยายไปด้วยจนทำให้ มันเริ่มมีประเด็นความขัดแย้งกับประเทศล่าอาณานิคมอื่นๆนะครับในช่วงนั้น ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญเช่นการปะทะกันของกองเรืออังกฤษกับกองเรือของ จักรพรรดินโปเลียนที่1ของฝรั่งเศสนะครับบนหมู่เกาะเครื่องเทศนะครับ จาก ความสำเร็จของ อินเดียในช่วงนั้นเนี่ยครับก็เลยทำให้ British East India เนี่ยก็มองไปยังเป้าหมายใหม่นะครับซึ่ง จุดหมายปลายทางต่อไปที่สำคัญเลยก็คือประเทศจีนนะครับโดยทางบริษัทเนี่ยก็ได้เล็งเห็นสินค้า ของจีนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมดิบเครื่องกระเบื้องแล้วก็ใบชาของจีนนะครับซึ่งก็จะถูกนำไปขายในทวีปยุโรปในเวลาต่อมานะครับ จนถึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวบริษัท British East India นะครับก็เป็นบริษัทที่มีส่วนสำคัญมากๆนะครับที่ทำให้ ก่อ กำเนิดวัฒนธรรมขออภัยครับก่อกำเนิดวัฒนธรรมต่างๆในประเทศยุโรปหลายๆประเทศนะครับจน มันเกิดสินค้านะครับหลายชนิดที่ เราได้ใช้ได้พบเห็นกันในปัจจุบันนะครับ แต่พอเวลาต่อมาเนี่ยครับด้วยความที่บริษัท British East India เนี่ยก็ใช้ระบบทุนนิยมนะครับ แต่ถึงจะใช้ระบบทุนนิยมก็ตามเนี่ยแต่กลับต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐบาลอังกฤษมากเกินไปนะครับจน มีสภาพไม่ต่างอะไรจากการที่เป็นผู้ผูกขาดนะครับ การเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนดาบสองคมเช่นเดียวกัน เพราะว่าในวันที่เศรษฐกิจของอังกฤษรุ่งเรืองครับแน่นอนว่าทุกๆอย่างของบริษัทก็ย่อมดีไปหมดตามไปด้วยนะครับแต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับบริษัท British East India เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วยอีกเช่นกัน โดยหลังจากที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยครับทำธุรกิจมาได้ยาวนานกว่า200ปีนะครับ เศรษฐกิจของจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยก็เริ่มฝืดเคืองนะครับเนื่องจากว่ามันได้เริ่มมีกลุ่มต่อต้านนะครับการขยายอำนาจของอาณานิคมอังกฤษจนเกิดการกบฏอยู่ หลายครั้งเลยนะครับซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการทำสงครามต่างๆเนี่ยครับที่อังกฤษต้องใช้เนี่ย มันก็มากขึ้น นะครับยกตัวอย่างเช่นการทำสงคราม ไครเมียกับจักรวรรดิรัสเซียนะครับหรือว่าการทำสงครามฝิ่นกับประเทศจีนนะครับ เลยทำให้ประเทศอังกฤษก็ต้องไปขูดรีดทรัพย์สินนะครับจากประเทศที่อยู่ใต้อาณานิคมให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาษีนะครับการขึ้นราคาสินค้าสามัญที่ผูกขาดนะครับแล้วก็นำไปสู่การ บังคับให้เกิดสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับประเทศที่อยู่ใต้อาณานิคมนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือการเกิดกลุ่มกบฏเพื่อเอกราชของอินเดียครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งการเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มชาตินิยมของอินเดียนะครับที่เริ่มออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านตัวบริษัท British ขออภัยครับ British East India นะครับแล้วก็ อาณานิคมของอังกฤษนะครับ เลยทำให้ตัวรัฐบาลอังกฤษเนี่ยครับต้องลดทอนอำนาจของบริษัท British East India ลงนะครับแล้วก็ เข้าไปบริหารธุรกิจแล้วก็ปกครองในประเทศอินเดียเองทั้งหมดนะครับเลยทำให้ตัวบริษัทนี้เนี่ย British East India เนี่ยต้องมาถึงจุดล่มสลายนะครับจากพระราชบัญญัติรัฐบาลอินเดียในปี 1858 นะครับที่ออกมาภายหลังการเกิดกบฏอินเดียนั่นเอง นะครับโดยให้บริษัท British East India เนี่ยมาขึ้นกับราชสำนักอังกฤษโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับบริษัท British East India ก็ได้ปิดตัวลงนะครับในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1874 และก็ได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญนะครับของบริษัท ในระบบทุนนิยมที่เติบโตและก็ล่มสลายนะครับภายใน 274 ปีนั่นเอง นะครับ และนี่คือ The Story Shot Podcast แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ